โจซี่โฮนักแสดงดังฮ่องกงคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงที่มีเสน่ห์ที่สุดจากพ Onpaku โจซีโฮ โจซี่โฮ นักร้องและนักแสดงที่โดดเด่นในวงการบันเทิงของฮ่องกง ด้วยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์และการแสดงที่หลากหลาย ด้วยบทบาทยากๆที่เธอเลือกแสดง ทั้งแนวคอมเมดี้ดราม่าไปจนถึงหนังระทึกขวัญ และถือเป็นนักแสดงหญิงระดับแถวหน้าเพียงคนเดียวนอกฮ่องกง ที่ได้แสดงภาพยนตร์ทั้งในเอเชียและยุโรป ล่าสุดบินลัดฟ้ามาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์โลกกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 16 หรือ World Film Festival of Bangkok พร้อมควงสามีแชนซิชงและนักแสดงในสังกัด E-Man ไอแมน ศิลปินคนแรกที่เซ็นสัญญากับ 852 ฟิล์ม ซึ่งเป็นบริษัทของโจซีโฮที่เตรียมสร้างโปรเจกต์ใหม่ตีตลาดฮอลลีวูดและตลาดเอเชีย ซึ่งการเดินทางมากรุงเทพมหานครในครั้งนี้ของโจซีโฮ โจซี่โฮ นอกจากจะมาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์โลกกรุงเทพมหานคร แล้วงานนี้เจ้าตัวยังคว้ารางวัล The Most Intriguing Actress Award หรือรางวัลนักแสดงนำหญิงที่มีเสน่ห์ที่สุด จากเรื่อง Onpaku Onpaku ภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่เคยฉายในปี 2022 และมีการฉายให้ชมในพิธีมอบรางวัลครั้งนี้อีกด้วย โดยเจ้ายังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทย พร้อมเผยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในแฟนหนังชาวไทยได้ชมกันอีกด้วย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 16 ในฐานะนักแสดงและในฐานะตัวแทนของบริษัท 852 ฟิล์ม จากฮ่องกงและขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงผู้มีเสน่ห์ที่สุด และขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสนำภาพยนตร์ 3 เรื่องที่บริษัทของ เราได้สร้างคือ 1 Onpaku 2 ราชา และ 3 The Bliss มาแนะนำให้ผู้ชมชาวไทยได้รู้จัก โดยเฉพาะ Onpaku และราชากำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยหวังว่าผู้ชมชาวไทยจะให้การสนับสนุนนอกจากนั้นแล้วตอนนี้ฉันกำลังเตรียมงานคอนเสิร์ตของฉันด้วยสำหรับโอกาส ร่วมงานกับประเทศไทยก่อนหน้านี้ เราได้ทำงานขั้นตอนหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์ในไทย และฉันหวังว่าจะได้มีโอกาสมาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยอีกในอนาคต เพื่อให้วงการภาพยนตร์ฮ่องกงได้มีส่วนร่วมในประเทศไทย ฉันชอบประเทศไทยมาก เพราะที่นี่มีอาหารอร่อยๆมากมาย ที่ฉันชอบที่สุดคือทอดมันกุ้งข้าวเหนียว มะม่วงและต้มยำรวมถึงชอบการเดินเล่นในตลาดนัดกลางคืนของไทย นอกจากนี้ฉันเองยังชื่นชมออกแบบชุติมนต์นักแสดงหญิงชาวไทย และหวังว่าจะได้ร่วมงานกับเธอในอนาคต ฉันขอแนะนำไอแมนศิลปินคนแรกภายใต้สังกัด 852 ฟิล์ม โดยตอนนี้เราเริ่มเตรียมซิงเกิลแรกของเขา หวังว่าจะมีโอกาสแนะนำให้ผู้ชมชาวไทย ได้ฟัง นอกจากนี้ปีนี้เขายังได้แสดงในภาพยนตร์ของเรา และในปีหน้าเรามีแผนให้เขารับบทพระเอกในภาพยนตร์ 3 เรื่อง ซึ่งฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเขามาก ด้านอีแมน ไอแมน ที่ก่อนจะมาเป็นนักแสดงนั้นเจ้าตัวมีอาชีพเป็นคุณหมอศัลยแพทย์ ที่เคยรักษาดูแลสามีของโจซีโฮก่อนจะเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยความรู้สึกที่ได้มาร่วมเดินพรมแดงเป็นครั้งแรกในงาน World Film Festival of Bangkok ซึ่งเจ้าตัวเผยว่า ผมรู้สึกขอบคุณมากสำหรับการเชิญและการสนับสนุนจากบริษัทที่พาผมมาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ในครั้งนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มากรุงเทพมหานครด้วย ผมเริ่มหลงรักกรุงเทพมหานครแล้วผมสนใจเมืองไทยมากและหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ สำหรับผมการเปลี่ยนจากอาชีพแพทย์มาเป็นนักแสดงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมเพราะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือนักแสดง ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ในขณะที่คอนรอย โปรดิวเซอร์ของ 852 ฟิล์มก็ได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า ในฐานะโปรดิวเซอร์ของ 852 ฟิล์ม ฉันหวังว่าจะได้มีโอกาสมาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย และนำภาพยนตร์ฮ่องกงมา เข้าฉายในไทย ซึ่งในขณะนี้ 852 ฟิล์มกำลังเตรียมภาพยนตร์ 3 เรื่องหวังว่าจะได้นำมาฉายในไทยด้วยคาดว่าไม่นานเกินรอครับ สำหรับภาพยนตร์ Onpaku ที่เป็นเรื่องราวซาร่าผู้ชอกช้ำจากการอกหักเดินทางไปโตเกียวเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แต่ทุกอย่างกลับพลิกผันเมื่อเธอพบว่าตัวแทนอสังหาริมทรัพย์คือบุคคลอันน่าสะพรึงจากอดีตของเธอ และโรงแรมที่จองไว้กลับถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน เนื่องจากหมดทางเลือกซาร่าจึงต้องลงเอยที่มินิพาคุ สถานที่น่าขนลุกที่ดูแลโดยหญิงชราผู้ดูเหมือนจะรู้จักเธอ ขณะที่ภาพหลอนประหลาดและความลับดำมืดของบ้านค่อย ไม้ยมกเผยตัวซาร่าถูกดึงเข้าไปพัวพันกับปริศนาที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุคคล ทำให้การพักผ่อนของเธอกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในฝันร้าย